อ่ะวันนี้ผลิตปืนเยอะมาก จำนะกูสั่งไปแล้วนะ โกงของกลางที่เขาจับมานะ วันนี้บ้านกูผลิตปืน โกงของกลางที่ว่า จับมานะ ก็ไปเถียงอยู่วงหนึ่ง วงนั้นก็คือจำพวกเหแลนนะคนหัวแลนที่ว่าโดนตัดหัวนะ ไอ้น้ำหนักหัวเกือบ100 โลทั้งนั้นนะเขาตัดมายัดแม่หัวเบ้อเร่อนะ ไม่รู้แม่เป็นแม่ของใครเนี่ย ไปเถียงอยู่สักวงหนึ่ง ที่เขาไปจับของกลางกระสุนพันเลือดของกวนนะ ไปเถียงอยู่วงหนึ่ง นะ รู้เรื่องนะ เดี๋ยววันนี้จะทำใหม่ แล้วก็ กล่าวว่าทำสงครามกันก็อยากทำสงครามกันแม่ คนเป็นเจ้าของไงนะ ความเป็นจริงไงนะ ต้องมีเก็บไว้แล้วพวกมึงมาขอแต่นี้พวกมึงโกง ก็ไปอยู่ในวงโกงนะ เดี๋ยวทำใหม่ กวาดห้องพอดีคิดได้ก็มาทำปืนดีกว่าวันนี้ อันนี้น้ำมิจาก ดูดินปืนก่อนนี่ดินปืน คนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดไฟก่อน นี่อันนี้ มันจะแรงกว่าฉี่อ่ะ มันจะแรงกว่าฉี่เพราะอันเนี้ยมันจะมีเลือดด้วย ดู เขม่าก่อนถ้าเป็นกรดก็คือจะฆ่า ผิวหนัง เด่นปืนพันพร้อม อันนี้ก็พร้อมฉี่ ดูสีก่อน พร้อมแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเจาะเลือด แล้วก็ทำเบ้าปืนใหม่ก็เนี่ยเอาน้ำเนี่ย เอาน้ำฉี่ทั้งนั้นอะ ฉี่ตนเองเพแล้วของ พันตนเองทั้งนั้นไม่มีใครกล้าเสือกเพราะว่าของพันตนเราทั้งเพ อันเนี้ยแรง ต้องใช้ดินเนี่ย แล้วก็ผสมเลือด แล้วก็น้ำไปจับสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ทำหัวลูกปืนกับเลือดเอ๊ะเดี๋ยวทำหัวลูกปืนกับน้ำใบจากแล้วเติมเลือดลงไปอีกสักหลอดหนึ่งเลย เติมเลือดไปอีกหลอดหนึ่ง ก็เนี่ยเดี๋ยวใช้แค่2 ขวด ทำทั้งปืนทำทั้งลูกปืนปลอกกระสุน ดินปืนพร้อมยิงอะนะแบบเสร็จสรรพเลยนะ แล้วก็เผื่อทำ ประกับยางนะเดี๋ยวหาขวดน้ำยางนี่อันนี้ เอาอันนี้ครับ3 ขวดหรือเปล่าวะ ใช้แค่3 ขวด 4 ขวดแล้วกัน5 ขวด เดี๋ยวใช้แค่5 ขวดนี้นะ1 2 3 4 5ดินปืนฉี่น้ำลายน้ำยางรวมมิตรน้ำไม่จาก ใช้แค่5 อย่างนะ แล้วก็เจาะเลือด ไปแล้ว เดี๋ยวกูจะไปทำปืนเนี่ยกวาดห้องเนี่ยกวาดห้อง เดี๋ยวจะไปทำปืนแล้ว รู้เรื่องว่า จำพวกด้วงเหแลนคุณแลนไปโกงอยู่อีกหนึ่งวง เพราะว่าลูกหลานมันแก่ หัวแลนแก่นะหัวแลนแก่วันมาเบ่งอยู่นะ ของไม่มีสักเปรตนี่ยันแม่มานั่งโกงอยู่ เด็ก เขาจะด่าว่ายังเด็กอยู่เลยห้ามเล่นปืนพันตนกูเพราะว่าจะฆ่าพันชีวิตฆ่าร่างของพวกแม่ง แม่งไม่ยอมรับ กับคำที่เขาด่าว่ายังเด็กยังเด็กเด็กอยู่เลยอ่ะ ก็ต้องทำสงครามยิงกัน แม่งไม่ยอมรับต้องแบบว่ายิงกัน ของกูใช้อันไหนดีเดี๋ยว เปิดไฟอ่ะ เปิดไฟก่อนใช้อันนี้ดีกว่า อันนี้ก่อนก็ยังได้อยู่2 อันนี้ ดูเขม่ากันนะ ดูเขม่าก่อน แป๊บนึง ทำสงครามมันไม่ยอมรับไง อ้าวเหี้ย ติดสาย แบบรุนแรงนะเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องดูก่อน ดูเขม่า อันนี้ซองเดียว ซองเดียวแบบเล็งเต็มหัว เขม่าเต็มกูบอกแล้วว่าคนแลนห้ามเล่น เพราะว่าเดี๋ยวพอเรายิงออกไปแม่งจะเป็นกรด ฆ่าร่างกาย กูบอกแล้วว่าเนี่ยที่อยู่ในกระบอกเนี่ยมันจะฆ่าพันชีวิตคนพันแลนนั่นนะคนหัวแลนแท้นะ เช่น คนด้วงเหแลนนั่นนะ พร้อมยิงนะอันเนี้ย จะล่วงหรือเปล่า อันนี้ เดี๋ยวดูกัน วันก่อนกูจะยิงไปลูกนึง ยิงเล่น เดี๋ยวแป๊บเดียว เต็มเหมือนกันไอ้เหี้ย เขม่าเต็มเลย นี่แค่คราบเขม่าที่อยู่ข้างในนะข้างในกระบอกปืนนะ แค่ล้วงออกมานี่ล้วงอย่างนี้ นี่ เห็นไหมว่า ค่าพันชีวิตคนตายนะบอกให้นะ แต่รอยิงกับคนจำพวกด้วงเหแลนนั่นนะ คนแลนทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะ พูดไม่ฟังอยากจะโกงของกู ก็ไปโกงนี่เขาแยกเอาไว้วงหนึ่งอ่ะเฮียแม่ ไอ้ตรงนี้เจ้าของบ้านเจ้าของปืน เจ้าของของกลางทั้งหมดเซลล์พันตนกู มึงจะห้ามเจ้าของห้ามเล่นยัดแม่เดี๋ยวยิงหัวเลยยัดแม่ของกู ยังไงก็ต้องทำอ่ะนะทำสงครามยิงอ่ะนะ มึงดูนี่ เขม่าทั้งเพฆ่าพันชีวิตนั่งเพฆ่าผิวหนังอ่ะมึงดู เดี๋ยวกูป้ายไว้นะ ป้ายไว้ที่มือ เห็นป่ะ ใช้ได้แล้วพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเครื่องกระสุนน้ากูเป็นคนหยิบออกมาให้เราใส่มาในมือพร้อมอ่ะ พร้อมเร่งออกมาแล้ว พร้อมแล้ว เดี๋ยวจะทำปืนวันเนี้ย ทำไอ้นี่ อาก้ากับ9 มม. ทำอาก้ากับ9 มม. เล่นก่อนเลยไหม ไอ้สัตว์ก้างยัดแม่ก้าง ไม่ก้าง ลืมยัดแม่ลืม นิ่มแล้ววันเนี้ยเปิดนิ่มแล้ว ทำปืนวันเนี้ยเดี๋ยวจะเอาเลือดออกมาทำเลย มีดินปืนส่วนตน ที่กูให้ดูอ่ะข้างในขวดอ่ะ มันจะแรงกว่าฉี่ มันจะแรงกว่าฉี่ขวดนึงอ่ะ ทำอาก้าเนี่ย กับ9 มม. โนลิงโกทำกับเลือดกูนะแล้วก็ฉี่กูเนี่ย ของกู ทำกับเซลล์พันตนเอง คนแลนจะได้ไม่เหลือง รู้เรื่องอ่ะ เล่นระบบก่อน เล่นระบบมา เอาเหี้ย ปัง เล็งให้เต็มหัว สาดลูกไอ้ลูกกระสุนมันนะแบบแรงๆเม็ดแบบเม็ดใหญ่นะ ปัง ดันเข้าไปอีกลูก ยิง ปัง อันนี้นี่แม่นยันไหม ไม่ อันนี้แม่นยันไหม หนักแน่นนะอันนี้ สองเดียว แม่ ใส่เข้าไป เต็มหัวเลยแม่งเล็งแบบเต็มหัว เล็งให้เต็มตัวเต็มหน้าอกไอ้พวกแม่งนะ ก็ใส่เข้าไปใหม่ ถ้าเกิดไอ้พวกมือปืนแบบว่าใช้เป็นแม็กกันนะเช่น.32 .22 9 9 มม.เนี่ยมึงท้ายิงไงนะ กูท้ายิงทุกวันเนี่ยกูใช้แค่สองอันเนี้ยไปบวก เซ็นสัญญาเลยแบบท้ายิงกันแบบดวลกันเนี่ย กูใช้แค่สองอัน รู้เรื่องหรอ มีดินปืนตนเอง นี่ อันเนี้ยไม้เนี่ยเขาทำกับไม้พันตนกูอีกเนี่ย เหล็กก็เหล็กพันตนกูอีกไง ทั้งสองอันเหล็กพันตนกู แล้วก็ ดินปืนก็ของกูทั้งเพ ใช้แค่สองอันเนี่ย ถ้าจำพวกปืนแบบสั้นๆอันนั้นเลงมาท้ายิงอันนั้นนี่เล่นเลยนะ เล่นเลยยังไง ยิงเข้าไป ปังแล้วก็ดันเข้าไปใหม่ ดันลูกเข้าไปใหม่แล้วก็กดปัง หรือว่าจะ เอากระสุนเข้ารังเพลิงไว้แล้วก็ safe ปืนก็ไม่ลั่น คือปืนพร้อมยิงอะนะ ปืนพร้อมยิง พอเจอศัตรูก็ปลด safe แล้วก็กด ปัง แล้วก็เอาปอกลูกออก แล้วก็ดันลูกใหม่ขึ้นไปในรังเพลิง ปัง แล้วก็กด ปัง แล้วก็กด ง่ายๆเขม่ามึงดูเขม่าอ่ะเขม่าในรังเพลิงอ่ะ จะมองเห็นหรือเปล่าวะ เขม่าอ่ะ เขม่าในรังเพลิงอ่ะ เพียบเลยเยี่ยมแม่งเพียบเลย ไอ้สัตว์ แค่นี้ฆ่าคนตายน่ะ ฝุ่นน่ะ ฝุ่นในกระบอกปืนน่ะเขาเรียกว่าเขม่าดินปืน เพราะว่าปืน เขาไม่ขัดเลยนะก็เอาไปเล่นกันแล้วเขาเอามาคืนกู เขาไม่ยอมขัดไม่ยอมล้างกันเยอะด้วย เพียบเลย เนี่ย เดี๋ยวจะทำไอ้ลูกปืนแบบหัวน้ำกรดอันนั้นทำกับเลือดกลัวนะพอเรายิงออกไปปั๊บเนี่ย ไอ้ลูกปืนจะเป็นน้ำกรดมันโดนเลยนะโดนปุ๊บ ลามยัดแม่ไหม้ ลามถึงหัวเน่าหัวไหม้ตาย เดี๋ยวทำแบบนั้นเดี๋ยว แล้วก็ไอ้เขม่าที่มันออกจากปลายปืนน่ะ ทั้งไฟทั้งฟันน่ะควันน่ะทั้งควันทั้งไฟ เดี๋ยวไอ้ละอองเนี่ย จะมาฆ่า ผิวหนังแบบว่าแสบๆคันๆแบบว่า แขนเน่าแขนขาดแขนด้วนเลยแบบว่านะ เดี๋ยวจะทำในทำนองนั้นเนี่ย กูมีนายช่าง พ่อเฒ่าปกเลื่อนด้วยนายช่างด้วย กับพ่อเฒ่าก่อนเนี่ย พ่อเฒ่าก่อนน่ะอ้วนๆน่ะพ่อเฒ่า คุดน่ะแท้ๆกูอ่ะ แท้ละ วันนี้ทำอากากับโนนโก้9 มม.ใหญ่กว่าจุด32ติดเดียว อันนี้แม่น อันนี้แม่นเย็นว่ะ อันเล็กเย็นว่ะ นัดเดียวแบบรุนแรงจับง่ายด้วย อันนี้แม่นเย็นว่ะบ้อง ใส่เข้าไปไหม ใส่เข้าไปไหม เดี๋ยวกูจะท้ายิงกับไอ้พวก เอาปืนเป็นแม็กมาโชว์กูนะแบบว่านะ ไอ้พวกลูกเก่าลูก9 มม.ลูกไอ้เหี้ยลูก.22 .32 อ่ะไอ้เหี้ยแม่ที่เป็นแม็กอ่ะเดี๋ยวกูจะบวกกับลูกซองเดียวพอเดี๋ยว ใช้ลูกซองเดียวพอเดี๋ยว ใช้ไอ้อันเนี้ยบวกเลย ท้ายิงแม่งเลยนะ ใช้อันเนี้ย เซฟเลย เปิดลั่นหรือเปล่าวะ เซฟเซฟ เหี้ย สับแรงนะเนี่ย สับแรงเพเนี่ย อันนี้ safe อยู่ ถ้าเจอศัตรูก็ปลด safe กด แล้วก็ปืนลั่นว่อง แล้วก็ safe ต่อ safe ต่อไม่ได้ไอ้เหี้ยรุ่นนี้ ต้องทำใหม่ก็บอกใหม่เขาไม่ safe ต่อมันก็หลังแล้วแล้วก็ยิงต่อ เนี่ยก็ยิงต่อ ต้องยิงให้หมดแล้วมั้ง เปลืองลูกถุนเย็นแม่ <laughs> ยิงให้หมดกูกะว่าถ้ายิงไม่หมดกูก็ safe ไว้ไอ้ลูกปืนก็ยังอยู่ในปืนอยู่นะ กะว่าแบบอย่างนั้นแหละเดี๋ยวผลิต ปืนกูกะว่าแบบอย่างนั้นแหละให้เขาทำ safe ให้แบบว่ากูยิงไม่ค่อยหมดแม็กกันนะ แล้วก็ safe เก็บไว้ข้างในปืนเนี่ยนะ ลูกปืนก็อยู่ข้างในปืนเนี่ย อันเนี้ย จะสำหรับคนมือใหญ่กว่ากูนะ อันเนี้ยมันยังไม่ค่อยรอดมันอ้วนแล้วมันไม่ค่อยหนักแน่นในระบบพฤติกรรมความรู้สึกอะนะ มันอ้วน ถ้าอันเนี้ย สบายสบายอันเนี้ย พร้อมยิงใส่ทุกวันเย็ดแม่ ทำปืนใหม่เย็ดแม่โกงเย็ดแม่โคตรหน้าด้านเลยมึงลองนึกนะเขาเอาร่างกูไปทำดินปืนไปทำปืนไปทำกระสุนปืนหัวกระสุนปืนใช่ป่ะ จำพวกคนหัวแลนเย็ดแม่แบบว่า อยากได้อยากได้โกงทุกวันนะเย็ดแม่สวมรอยสวมรอยเป็นกูนะอยากได้อยากได้แล้วไอ้ลูกหลานของคนเหด้วงแลนนะแม่งก็ไม่ยอมรับมันนะ ว่ายังเด็กยังเด็กยังเด็กกันนะแม่งก็ไม่ยอมรับ เพราะว่าไอ้นี่ว่ะอีลูกอีเท่าโหไปด่า ไอ้ตัวผู้ชายที่มีปีกนะแบบไอ้ตัวที่ว่า มันมีปีกกันนะ ไปเลยด่าว่ายังเด็กยังเด็กห้ามเล่นปืน เพราะว่ามันจะตายกับเขม่าเนี่ยเวลายิงออกไปควันออก มันจะบินเข้ามาหาตัว แล้วถ้าเกิดทำปืนลั่นใส่กันเองอะนะตายสิ้นนะเย็ดแม่เลือดกูนะ เลือดสีแดงอะนะฆ่าคนหัวแลนตายหมดเลยนะ แม่งก็ไม่ยอมรับเลยเย็ดแม่ให้ จำพวกไอ้แม่พันธุ์ของมันมานั่งเหน็บกูอยู่นะทางจิตสัมผัสพันธ์นั่นนะ ยังเด็ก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 เย็ดแม่ เดี๋ยวกูตัดปัญหาให้เดี๋ยวกูจะเอาไปแจก แล้วยิงกันเนี่ยจบต้องจบที่ยิงกัน เน้นความตายเย็ดแม่ก็บอกว่าอย่าเล่น อย่าเล่นยังเด็กอยู่เลยมึงเดี๋ยวตาย รู้เรื่องว่ะ ก็ยังหาเล่นเย็ดแม่ไอ้สัตว์ เดี๋ยวต้องจบอยู่ที่บุกยิงกันเนี่ย รู้เรื่องอ่ะ ไปละ